สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ แบบง่ายๆนะครับ คนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้นะครับ โปรแกรมที่จะมาแนะนำวันนี้ มีชื่อว่า WYSIWYG Web Builder เวอร์ชัน สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อของโปรแกรมผิดนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความ รู้จัก โปรแกรมประเภท WYSIWYG หรือ WYSIWYG นะครับ ก็ เป็นตัวย่อนะครับ ภาษาอังกฤษมาจากคำว่า what you see is what you get นะครับ ถ้า อ่านไม่ถูกหรือว่าสำเนียงเพี้ยนก็ต้องขออภัยนะครับ อ่าก็แปลตรงตัวนะครับว่าคุณเห็นอย่างไรคุณก็ได้รับอย่างนั้นนะครับ การสร้างและการออกแบบเว็บไซต์หรือเว็บเพจนะครับ มักจะใช้โปรแกรม เว็บดีไซน์นะครับ อยู่ในคุณสมบัติของ what you see is what you get นะครับ ก็คือ เป็น ลักษณะการลากวางนะครับ เมื่อเราออกแบบ แบบไหนมันก็จะแสดงในหน้าเว็บแบบนั้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน การเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำเว็บไซต์ได้ง่ายๆนะครับ เด็กประถมก็สามารถทำได้นะครับ โปรแกรมประเภทนี้นะครับ ก็จะมีหลาย หลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Dreamweaver นะครับ หรือว่า Front Page นะครับ หรือ Excite Pro นะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาแนะนำ โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมที่มีชื่อว่า ผมไม่แน่ใจว่าอ่าน ว่า WYSIWYG Web Builder นะครับ แต่ผมชอบอ่านว่า WYSIWYG นะครับ Web Builder เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราก็มาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการ อของผมมี สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันสิบเจ็ด แล้วก็เวอร์ชันสิบแปด นะครับ แล้วก็แยกไฟล์ก่อนเลยอันดับแรก มาได้โฟลเดอร์ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป การติดตั้งก็ถ้าใครติดตั้งไม่เป็นก็มีวิธีบอกนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่านก่อนก็ได้ครับ ติดตั้งโปรแกรมตามบิตของตัวเองนะครับ แล้วก็ ก๊อปไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปวางทับไฟล์เดิมนะครับ อของผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ นะ คลิกเข้ามาก็จะมี สอง ไฟล์ ไฟล์แรกก็คือไฟล์ crack นะครับ ไฟล์ที่ สอง ก็คือไฟล์ setup นะครับ เราก็ทำการ setup โปรแกรมเลยนะครับ ก็จะเหมือนการติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ เราก็กด next ไปนะครับ กด ติ๊กอันแรกนะครับ แล้วก็ next ไป ตรงนี้เป็น path ของ ที่อยู่ของโปรแกรมที่เราจะติดตั้งนะครับ ออยู่ที่ Drive C Program Files นะครับ เราก็กด next ตรงนี้ให้ติ๊กนะครับ เป็น shortcut นะครับ จะได้หาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็กด next ไป install ก็รอรอให้โปรแกรมทำการติดตั้งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับโปรแกรมนี้ อ่าเมื่อได้ แล้วนะครับให้ ติ๊ก เอาเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับ เพื่อที่โปรแกรม จะ ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกโปรแกรมก็จะเด้ง ทำงานนะครับ เราต้องไปลง crack ก่อนนะครับ กด finish นะครับ อ่าไปที่ไฟล์ crack นะครับ อ่าตรงนี้ให้ทำการ copy อ่าแล้วก็ไปวางใน Drive C ในส่วนโปรแกรมที่เรา ลงไว้นะครับใน path path นั้นนะครับ อ่าโปรแกรมจะขึ้นต้นด้วยตัว W นะครับ ก็น่าจะอยู่สุดท้ายเลยนี่ เวอร์ชันสิบแปด คลิกเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ อ่าตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้ทำการ กด อ่าวาง แล้วก็เซฟทับเลยนะครับ อ่ามันก็จะขึ้น continue ไปนะครับ อ่าเมื่อ เมื่อ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบโปรแกรม นี่นะครับ ก็จะอยู่ใน เดสก์ท็อปของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันสิบแปด ก็ลองเปิดโปรแกรมขึ้นนะครับ หน้าตาโปรแกรม อ่า ถ้าลงสำเร็จจะได้หน้าต่างโปรแกรมแบบนี้นะครับ อ่า เมนูก็ใช้ง่ายนะครับ ตรงนี้เป็นแถบเครื่องมือ เราสามารถลากวางได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็รอติดตามคลิปในการสอนการใช้งานโปรแกรม Web Builder เวอร์ชันสิบแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ